สวัสดีปีใหม่เมือง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ในวันสงกรานต์ในปีนี้เราได้วางแผนกันที่จะไปขี่ช้างจับตั๊กแตน เอ้ย ขี่ช้างล่องแพ เอ้ย ถูกแล้ว ที่ปางช้างแม่แตง หรืออีกชื่อหนึ่งคือปางช้างแม่ตะมาน ตั้งอยู่ที่ตำบลกึดช้าง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ แต่ก่อนที่เราจะไปขี่ช้างกัน เราต้องหาวัดเพื่อที่จะไปทำบุญ โดยวัดที่เราจะไปทำบุญกันนั้น ชื่อว่าวัดบ้านเด่นสะหรีศรีเมืองแกน
ไงได้กี่ชิ้น
ยี่สิบสาม
ซูชิ
ยี่สิบหก อ่า นี่คือของป้าอาวครบละ
那么你们说这是吧？
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า สามสิบ มา กินมะมดกับมาที่ปี
แล้วก็จิ้มอันนี้ใช่ไหม
เอามุ้ย
แล้วก็
ซิม สิบสี่
อันนี้คือแซลมอนปะ
สิบเก้า
อืม
สี่
ไม่เอาซอสไปไม่ชอบ ซอส
ห้า
มันเป็นแบบ จิ้มน้ำ
พรุ่งนี้จะไปล่องแพที่แม่ชอบที่สุดก็คือการล่องแพ
วัดเด่นสะหรีศรีเมืองแกน หรือวัดบ้านเด่น เป็นวัดราษฎร์สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ในตำบลอินทขิล อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ มีเนื้อที่ทั้งหมด แปดสิบ ไร่ เดิมวัดนี้มีชื่อว่าวัดหรีบุญเรือง สร้างเมื่อประมาณปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งในตอนนั้นมีเจ้าอาวาสก็คือครูบาเทือง นาถสีโล ซึ่งท่านต้องการบูรณะวัดขึ้นมาใหม่ ในลักษณะสถาปัตยกรรมไทยล้านนา ซึ่งถือว่าเป็นวัดที่มีความวิจิตรงดงามตระการตาด้วยศิลปะสถาปัตยกรรมไทยล้านนา ภายใต้แนวคิดที่ว่าให้เป็นสถานที่พักผ่อนทางจิตใจมากกว่าการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา จึงเป็นทำกุศโลบายในการสร้างวัดให้งดงามเพื่อดึงดูดผู้คนให้เข้าวัด ซึ่งภายในวัดประกอบไปด้วยอุโบสถ หอไตร หอกอง วิหารเสาอินทขิล กุฏิไม้สักทองทรงล้านนา พระวิหาร พระสถูปเจดีย์ ซึ่งประวัติความเป็นมาของครูบาเทืองนาถสีโล เดิมท่านมีชื่อว่าพระครูไพศาล พัฒนาโกวิท ท่านเป็นพระสงฆ์ที่มีปฏิปทาน่ากราบไหว้สงบเสงี่ยม ซึ่งวัดบ้านเด่นอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่มากนัก ระยะทางประมาณ สามสิบ กว่ากิโลเมตร ตั้งอยู่ตำบลช่อแล อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่เราอยากแนะนำทุกคนให้มาท่องเที่ยวกัน หลังจากที่เราได้ทำบุญกันที่วัดบ้านเด่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ได้เดินทางกันไปที่ปางช้างแม่ตะมาน ซึ่งห่างจากตัวอำเภอเมืองเชียงใหม่ประมาณ ห้าสิบสี่ กิโลเมตร
อันนี้ต่อหัวนะ ได้หมดเลย
เออพันสองเพื่อเราเหลือพันสอง
อ๋อ
ค่ะค่ะ
ซึ่งก่อนที่เราจะไปขี่ช้าง เราสามารถซื้อกล้วยให้น้องช้างได้ ตะกร้าละ หนึ่งร้อย บาท
คุณ เออ อะไรเนาะ
โดยภายในปางช้างแม่ตะมาน ก็จะมีกิจกรรมให้ทำที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมขี่ช้าง กิจกรรมการแสดงของน้องช้าง กิจกรรมล่องแพ กิจกรรมขี่วัว เป็นต้นนะครับ
เดี๋ยวกลับมา อันนี้สามสิบนาที
รอบเดียวหรือว่าอย่างไร
ไปกลับใช่ไหมคะ เปล่าเปล่าตะโกนตามหลัง
น่ากลัวมากเลย
โอ้สะพานแดง ดูสะพานแดง
ไม่ต้องกลัว
นู้นสะพานแดง
เดี๋ยวเราได้ลุยน้ำ
เออโอ้
เห็นน้ำไหมอ่ะ
เนี่ยเนี่ยที่เราจะมาล่องแพล่องแพกับล่องตางนี้เหรอคะ อ๋อล่องตางนี้
เย้ ดูสิ มีคนกลัวด้วย เรามีนัดขี่วัวอีกแล้วเนี่ย
แม่นตอนนี้
ไม่ขี่วัวไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย
เหรอ เหรอ อันนี้ยังไม่ครึ่งทางใช่ไหมครับ
โอ้
<laughs> ไงขึ้นแล้วมันทำไมอ่ะ ฮะ ขึ้นแล้วมันทำไม
โดยเราได้ทำการซื้อแพ็กเกจทัวร์กัน ซึ่งเป็นแพ็กเกจที่ได้ทำกิจกรรมครบทุกอย่าง ซึ่งพูดได้เลยว่ามาครั้งเดียวเที่ยวครบจบในแพ็กเกจเดียว
อ๋อมันดุแล้วครับ อันนี้ก็เลยต้อง โยกมาอยู่คนเดียว
ช้างทุกตัวที่นี่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี ซึ่งกิจกรรมการแสดงของน้องช้างนั้นทำให้ผมได้รู้จักกับน้องสุดาและน้องสุพี ซึ่งเป็นน้องช้างที่สามารถวาดรูปได้เก่งมากๆ ช้างอาวุโสที่สุดของที่นี่คือคุณยายบุญมา เป็นช้างแม่แปลกหรือช้างจ่าโขงเพศเมีย มีนิสัยค่อนข้างดุ เป็นช้างไทยแมมมอธ ที่ในอดีตเคยเป็นเซเลบที่โด่งดังชั่วข้ามคืนของเมืองไทย ปัจจุบันคุณยายบุญมามีหลานแล้วสามเชือก ซึ่งวันที่ผมไปนั้นคุณยายแกจะเหน็บดอกกุหลาบสีแดงไว้ที่หูด้านซ้าย คุณยายอยู่ทำงานที่ปางช้างแม่ตะมานมาตั้งแต่เริ่มแรกที่เปิดกิจการ ปัจจุบันคุณยายก็คงอายุจะประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีได้แล้ว
พอละเริ่มพอละ ที่ไม่จำเป็นต้องนั่ง
มีคนละ
โอ้ลงแล้ว
ลึกดิ
ติดหิน อะไรตกใจเหรอ
ไม่ มันแรงสั่น
อ๋อเหรออ๋อ
อันนี้กลับปางช้างแม่ตะมานครับ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ที่นั่งกับน้องบู
น่าจะแพงนะ
อันนี้คนใหญ่อะ
น้ำเสีย น้ำ Don't you miss, don't you miss the good old days?